ครับ
사진 촬영 있겠습니다.
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณ เค เจ ปรบมือต้อนรับคุณ เค เจ หน่อยครับ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยครับผม ระหว่างคุณ เค เจ นะครับ แล้วก็ Young K ครับ ถ่ายภาพได้เลยครับ อ่า
감사합니다.
ขอบคุณด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณคุณ เค เจ ด้วยนะครับ นี่ครับ ขอเสียงปรบมือให้ผู้บริหารของเราด้วยนะครับ วันนี้ให้เกียรติมาร่วมในงานในวันนี้นะครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวมีเอ่อเดี๋ยวรบกวนนะครับทีม stage ครับ เราจะมานั่งพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวทีม stage เอาเก้าอี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ จะได้แบบนั่งสัมภาษณ์กันแบบสบายๆนะครับ ใกล้ชิดแบบนี้ exclusive แบบนี้นะครับ รวมไปถึงขอต้อนรับอีกรอบนึงด้วยนะครับ กับงาน Young K Solo Concert Letter with Note in Bangkok นะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้เอ่อคุณยองเคเองก็น่าจะตื่นเต้นเลยทีเดียว ที่มีโอกาสมาพบกับพี่ๆสื่อในวันนี้นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ อ่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวถามก่อนเลยได้มาเจอพี่ๆสื่อมวลชนของประเทศไทยเราให้การต้อนรับดีขนาดนี้ คุณยองเครู้สึกไงบ้างครับ
또 이렇게 혼자 여러분들께 인사드릴 수 있게 되어서 굉장히 영광이고 어, 오늘 정말 잘 부탁드리도록 하겠습니다. 감사합니다.
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับวันนี้ที่ได้มาทักทายทุกๆคนแบบว่าโซโล่นะครับวันนี้ฝากตัวด้วยนะครับ
นี่ต้องบอกเลยนะว่าสื่อมวลชนชาวไทยของเรานี่คือ
매 체 분들 이
น่ารักมากๆนะครับผม
되게 사랑스러워요.
บางคนนี่เป็นอ่าแฟนคลับของ เดซิกด้วยนะครับ
마이데이 손 들어주세요.
มี My Day ขอยกมือหน่อยได้ไหมค้รับ
เอ ย My Day My Day ทุกคน
감 사합니다. 감 사합니다. 감사합니다.ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่าขอบคุณ My Day ด้วยฮะ My Day สื่อครับผม <laughs> นะครับ
감사합니다.
เอาล่ะ เดี๋ยวให้ทักทายครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆ ตอนนี้ที่เอ่อตามดูนะครับ รอบแถลงข่าว รอบสื่อรอบนี้อยู่เนี่ยอยากให้คุณเอ่อยองเคครับ ทักทายแฟนๆ ชาวไทยหน่อยครับ
어, สวัสดีครับ ผมชื่อ Young K ครับ 어, 오늘 이렇게 또 콘서트를 할 수 있게 되어가지고 이렇게 여러분들께 인사드릴 수 있게 되어서 영광입니다. 잘 부탁드립니다.
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้มาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยแล้วก็ได้มาทักทายทุกคนแบบนี้นะครับฝากตัวด้วยนะครับ
อืม ครับผมแล้วผมเชื่อว่าน่าจะมาครั้งนี้เนี่ยน่าจะสนุกสนานด้วย
이번 에 재밌을 것 같아 요.
เพราะว่าคุณยองเคครับ เขาจะมากับ
왜냐 면 이번에는
โซโล่คอนเสิร์ต
솔 로 콘서트랑
เดี่ยวของเขาครับ Letter with Note in Bangkok นะครับ
준비했 잖아요. 단독 콘 서트 Letters
เดี๋ยวถามเลยว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งนี้โซโล่ครั้งนี้
단 독 콘 서트 가
คุณยองเคเองคุณรู้สึกไงบ้างครับ ที่จะได้มาเจอแฟนๆชาวไทยครับ
소감 어떠 신지 팬분들 만나보는 거.
여태 이제 방콕으로 올 때는 데이식스랑 함께 왔었던 것 같은데 어, 이렇게 혼자 오게 되니까 뭔가 살짝 또 더 떨리는 것 같기도 하고 그렇지만 또 어, 베이스를 들지 않은 예, 제 모습을 여러분들께 또 보여드릴 수 있게 되어서 기쁩니다.
อืม
ก็ที่ผ่านมาเวลามากรุงเทพเนี่ยก็จะมากับวง เดย์ ซิกซ์ ตลอดเลย
ครับ
คราวนี้มาคนเดียวก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากกว่าเดิมนิดนึง แต่ว่า
อืม
ก็เดี๋ยวจะมาแสดงภาพลักษณ์ที่แบบเป็นตัวผมเองที่ไม่ใช่ เดย์ ซิกซ์ ด้วยให้ทุกคนดูกันนะครับ
อ่า ว้าว เราจะได้เห็นตัวตนของยองเคผ่านอัลบั้มของเขาด้วย แล้วก็คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งนี้ด้วย
이 앨 범을 통해 서 그리고 공연을 통해서 만날 수 있네요.
음, 그렇습니다.
ใช่ครับ
อืม
Yes.
เฮ้ย น่าติดตามมากบอกเขาว่าน่าตื่นเต้นไปด้วย
기 대 하겠습 니다. 너무 떨리고
저도 기대됩니다.
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ครับผมนะฮะ แฟนๆก็น่าจะตื่นเต้นด้วยใครมีบัตรเราต้องมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
팬 분들도 기 대하 실 것 같 아요.
เอาล่ะ แล้วเห็นบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่มีโอกาสมาประเทศไทย
그 리고 듣 기로 저 번에 오셨을 때
ยองเคเองอยู่ในช่วงของไดองไดเอทต้องกินสลัดตลอดเวลา
다이어 트 중 이어가 지 고 샐 러드 같은 거 먹다 고 하셨 는데
มาคราวนี้ผมอยากจะรู้มากๆว่าไม่ต้องไดเอทแล้ว
이 번에
คุณมีโอกาสได้กิน
다이어트 안 하잖아 요.
ผัดซีอิ๊วหรือยังครับคุณยองเคครับผม
파 시우 먹 어봤 는지
เชิญครับ
어, 일단 그게 소문이 이렇게 빨리 퍼질 줄 몰랐고요. 예, 그렇지만 요번에 안 그래도 굉장히 또 기대를 많이 하고 있어요.
ก่อนอื่นเลยไม่คิดว่าข่าวมันจะไปเร็วขนาดนั้นนะครับ
อ่า ครับผมครับ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยตั้งตารอมากๆเลยครับ
อืม
사실 그래서 예, 이따 저녁 때 아주 저녁 식사를 기대를 굉장히 많이 하고 있습니다.
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ตั้งตารอมื้อเย็นอยู่มากๆเลยครับ
<laughs> มื้อเย็นตั้งตารอผัดซีอิ๊วเนี่ยเหรอครับ
저 녁 파시유
เอาหมูหรือผัดซีอิ๊วหมูหรือผัดซีอิ๊วไก่
아니면 돼지 고기 아니면 뭐
파시 우
치 킨
뿐이 아닙니다. 그냥 쫙 이렇게 다 깔아가 지고 그냥 예, 맛있게 먹 겠습니다.
อืมอืม อืม
ไม่ใช่แต่ผัดซีอิ๊วอย่างเดียวเอาทุกเมนูเลยครับ
โอ
วางเต็มโต๊ะไปเลยเดี๋ยวจะทานอย่างอร่อยเลยครับ
้ ว้าว อาหารไทยเมนูจัดหนักเลย
태 국 음 식
네.
อ่าฮะ เฮ้ย เดี๋ยวผมถามนิดนึงนะฮะคุณยองเคเอง
제가 알고 싶은 게
เคยมีโอกาสได้กินเล้งแซบไหมครับ
태 국에 냉쌀 드셔본 적이 있 는지 약간 돼지 뼈 찜이거 든요.
อ่าฮะ เล้งแซบ แซบแซบกระดูกหมูชิ้นใหญ่ๆ
매운 맛이에요.
아, 매운 거면 제가 조금 매운 거를 못 먹습니다.
ถ้าเกิดว่าเป็นเผ็ดเนี่ยผมทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งครับ
อ๋อ เออเออเล้งแซบมันก็จะเผ็ดอยู่เนาะ
냉쌀은 약간 매운맛이에요.
그러면 제가 안 먹어봤을 가능성이 한 팔십육 퍼센트 정도 됩니다.
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็มีเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะยังไม่เคยลองกินประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
<laughs> เออ ครั้งนี้รบกวนนะครับ
이번에 는
เอาเล้งแซบแบบไม่ใส่พริกให้เขาได้ลองชิมดู
맵 지 않은 냉쌀 한 번만 드셔보실래요?
어, 또 한번 시켜보도록 하겠습니다.
ได้ครับเดี๋ยวลองสั่งดูนะ
ลองเทสดู ครับผมนะครับอ่ะมาคราวนี้ก็น่าจะได้อ่าได้ลิ้มรสนะ หรือว่าได้ลองอาหารไทยหลากหลายมากขึ้นนะครับ
맛있 는 거 를 많이 드 시고 하 고 요.
มาถึงครั้งนี้ Letter with Note
그럼 이 번 공연이 Letters with Notes 잖아 요.
ซึ่ง ใช้เป็นชื่อของคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย แล้วเป็นชื่ออัลบั้มของเขาด้วย
앨 범 이름 도 똑같 고
มันมีความเกี่ยวข้องกับเพลงในอัลบั้มของคุณยังไงบ้างครับ
어떤 연 결이 되 어 있는 지 뭐 이런.
일단 이 앨범에 들어있는 곡들을 여러분들께 들려드리는 게 좀 목적이고 그리고 그 곡들로 함께 즐겁게 시간을 보내기 위함이 큰 것 같습니다.
อืม
ก็คือจริงๆแล้วเป็นเป้าหมายก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม
ครับ อืม
Letters with Notes ในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับและอยากให้ทุกคนมาสนุกด้วยกันครับ
ครับผม ครับ อ่า แล้วเพลงนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เอ่อมีโอกาสได้เปิดเพลงของวง
노래 를 들 어봤는 데
เดย์ ซิก แล้วก็ของคุณยองเค
데이 식스도 들어봤고 솔로 노래도 들어봤고
ใช่ เพราะผมเป็นดีเจเปิดเพลงเขาอยู่
디 제이시니까 다 들어봤죠.
มันจะมีเพลงที่แฟนๆชอบมากอย่างเพลงเอ่อ
팬 분들이 엄 청 좋아하 는 노래가 있는 게
Nothing But ตอนนี้ขอแสดงความยินดีก่อนเลยนะฮะ
Nothing But 가 진 짜 축하드립 니다.
ห้าจุดสองล้านวิวครับ
유 튜브에 서 조 회수가 엄 청 많아요.
ปรบมือครับพวกเราครับสื่อครับ โอ้โห
오백만 회.
นะครับ อยากจะถามความรู้สึกก่อนเลยว่ารู้สึกไงบ้างครับที่กระแสตอบรับเพลงของคุณดีมากในประเทศไทยครับ
소 감 어떠세 요? 이렇 게 좋 은 반응 받는데.
어, 이렇게 또 좋아해 주시는 만큼 앞으로도 계속해서 더 노래 들려드리고 싶고 어, 원하신다면 뭐 지금도 부를 수 있고 언제든 불러드리겠습니다.
อืม
ก็จะตั้งใจทำเพลงดีๆให้ทุกคนได้ฟังกันเท่าที่ทุกคนแบบชอบเพลงนี้กันเลยนะครับแล้วก็
ครับ อ่า
ไม่ว่าทุกคนอยากฟังเมื่อไหร่หรือว่าจะตอนนี้ก็ได้ร้องให้ฟังได้เสมอเลยครับ
ครับ อุ้ยโห ร้องสดก็ได้ด้วยเหรอ
여기 라이브로
원하시나요?
อยากได้อยากฟังไหมครับ
เออ เดี๋ยวมีโชว์ เดี๋ยวมีโชว์ เก็บไว้ก่อน
이따 가 조금
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
이따가 예,알 겠습니다.
เก็บไว้ก่อน แต่พี่โด่งอยากให้พูดถึงเพลงในอัลบั้มนี้หน่อย
그 럼 수록곡에 대해 서 조
อืม
네.
금 부탁 드릴게요.
เล่าถึง อัลบั้มนี้หน่อยครับ
어떤 앨 범인지 소개 부탁드릴게요.
어, Letters with Notes 그러니까 음가가 있는 이제 글자들일 수도 있고 그 글자들이 모여가지고 또 편지가 된 것 같 습니다.
อืม
그 편지들이 모여서 이 앨범이 됐고요. 가사를 쓰면서 한 글자 한 글자 좀 신중하게 선택을 해야 되는데 이 신중한 선택들의 모음집이라고 볼 수 있겠습니다.
ก็เอาจริงๆแล้วคำว่า letters เนี่ยครับมันจะแปลว่าจดหมายก็ได้หรือแปลว่าตัวอักษรก็ได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็รวบรวมทุกอย่างเนี่ยมาเป็นเนื้อเพลง
ครับ อืม อือฮึ ครับ
แล้วก็เหมือนเนื้อเพลงแต่ละเพลงเนี่ยก็เป็นจดหมายแล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ฟังกันเพราะว่าเวลาที่เราเขียนแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจเลือกทุกๆพยางค์เลยอะครับ
อืม อื ม คุณเป็นศิลปินที่เก่งมาก ๆเลยนะครับคุณยองเคครับ
되 게 잘하 는 아티스트인 것 같아요.
아, 감사합니다.
ขอบคุณครับ
entertain ด้วย
엔터테인도 되 고 노래도 되고
ร้องด้วย แต่งเพลงเองก็ได้ด้วย
작 사까 지도 되고 작 곡도 되 고
ทำเบื้องหลังอะไรได้หมดเลย
다 가능하세요.
요즘 또 춤도 추기 시작했습니다.
ช่วงนี้ก็เริ่มเต้นด้วยแล้วนะครับ
เต้นด้วย <laughs> ช่วงนี้คุณยองเคมีเต้นด้วยถือเบสแล้วโยกอย่างเงี้ย
춤까지요. 요즘 춤까지 요? 어, 베 이스 치면서
เออ
네, 이제 또 한 원탑이라는 그룹의 메인 보컬로 발 탁이 되어서 네, 댄스 그룹입니다.
ครับผม ครับ ครับผม
ตอนนี้ก็ได้มาเป็น main vocal ของวง One Top นะครับเป็นวงไอดอลแบบเต้น
เออ นี่ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นะครับ หลากหลายความสามารถขนาดนี้
되게 다재다능하세요.
นะ ยังไงเดี๋ยวพวกเราจะสนับสนุนอัลบั้มนี้ของคุณอย่างแน่นอนครับ
와 타 도 계속 응원
ครับผม
<laughs>
อ่ะ นอกจากเพลงและ นอกจากร้องเล่นเต้น entertain แล้ว
노래 말고 도 춤 말고 도
คุณไปออกรายการวาไรตี้
예능에 나가셔 서 대박 터졌다 고 들었어 요.
เห็นโด่งดังเปรี้ยงป้างมากเลยใช่ไหมครับ
그 원탑이 또 저를 또 메인 보컬로 고용을 해주셔가지고 제 가 이렇게 또 예능에도 나오고 춤도 출 수 있는 기회가 될 수, 있을 수 있어서 참으로 영광입니다.
อืม อืม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่วง One Top นะครับเลือกให้ผมไปเป็น
ครับ อ่า
Main Vocal ก็เลยได้ไปออกรายการวาไรตี้ได้ไปเต้นได้ไปร้องเพลงครับ
อ่า ครับ อ่าฮะ ซึ่งรายการวาไรตี้นี้เหมือนเป็นการ
예 능에 서
ดึงเหล่าบรรดาไอดอลเนี่ยเข้าไปรวมกันอยู่ในรายการ
명의 연 예인들 모여가지고 만든 촬영이죠.
ถูกต้องไหมครับ ไปโชว์ความสามารถ
예, 그렇습니다.
ใช่ค่ะ
อ๋อ
그리고 사실 그 전에 또 그 저를 프로듀서로 또 있을 수 있게 해 준 그 노래방 브이에스 프로그램 덕분에 좀 예능 고정을 시작할 수 있게 된 것 같아요.
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังมีอีกโอกาสหนึ่งที่ผมได้ไปออกรายการ
ครับ
King Top Karaoke อะครับ
อ๋ออืม
แล้วก็ได้มีโอกาสไปเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยก็เลยได้มีโอกาสดีๆแบบนี้ครับ
ๆ ๆ ครับผม โอ้โฮ หลากหลายมากความสามารถจริง
되게 다 양한
ๆ นะครับ
실력이 있다 고
แล้วเมื่อกี้ที่สัญญากับพี่ ๆสื่อมวลชนนะครับรวมไปถึงแฟน
그리고 아까 약속했 던 거
ๆ ที่อ่าดูผ่านจออยู่ตอนนี้ทีมหน้าจอทั้งหลาย
팬분들께 약 속했 던 거 지금 보 고 계시는 분들
อยากจะได้ฟังแบบสดๆ
라이브로
ร้องเพลงแบบสดๆ
살짝 듣고 싶은 데 요.
ขอเพลง Say Yes ได้ไหม จากวงเนี่ย
Say Yes 부탁 드려도 될까 요?
One Top ของคุณเลย อ่า
아, 예, 알겠습니다.
อ่า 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 ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
จริงหรือเปล่าครับ
진짜요? 가능하세요?
ว้าว ตื่นเต้นครับผม
If you got a little, little love in your heart, just say yes, say yes, say yes. 괜찮아, 너 하고 싶은 거 다 해. 내가 너의 yes man이 되어줄게.
ว้าย โอ้โห respect you มากครับพี่ยองเคครับ นี่ร้องสด
Respect합니다.
ร้องสดคือเป็นไงฮะ ต้องถามด้านล่างพี่ๆสื่อครับร้องสดเป็นไงฮะ
라이브 진 짜 어 땠어요, 여러 분? 라이브 어땠어 요?
หลายคนกดไลค์ให้เลย
땀 들었네요.
เออ แต่ถ้าเกิดอยากจะฟังเต็มๆ
만약에 풀로 듣고 싶으면 내일 아마.
ไปเจอได้พรุ่งนี้
그렇습니다.
ใช่แล้วครับ
ไปเจอได้พรุ่งนี้นะครับ พี่ๆสื่อต้องไปดูด้วยนะ
매체분들도 콘서트 보러 오세요.
นะครับผม นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยู่ในวง One Top ของเขาด้วย
원탑의 노래죠.
นะครับ เอาแหละ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นที่ประเทศไทยโซโล่เดี่ยวของเขาด้วยผมเชื่อว่าเขาน่าจะเตรียมเพลง
내 일 공연에 서 다 가오거 든요.
น่าจะเตรียมโชว์ต่างๆ
진짜 노래도 많이 준비해 주신 걸로 알고 있는 데
มามอบให้กับแฟนๆชาวไทยนะครับ spoil นิดนึงได้ไหมว่าคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้าง
어 떤 특 별한 코너가 있는지 스포일러
โซโล่เดี่ยวของคุณครับ เชิญครับ
어, 일단 내일 그 Say Yes를 부르는 건 예정이 없긴 했는데 뭐 <laughs>
อืม
정말 없었는데 지금 이렇게 됐으니 뭐 무반주로라도 한 소절 한번 불러보도록 하겠습니다.
เอาจริงๆแล้วตอนแรกพรุ่งนี้ที่คอนเสิร์ตอะครับไม่ได้มี
ครับ
plan ว่าจะร้องเพลง Say Yes เลยไม่มีเลยจริงๆนะครับ
เออเออเออ เออ เออ
แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะร้องแบบสดแบบไม่มี backing track สั้นๆให้ละกันพรุ่งนี้
ไว้ เออ จะโชว์สดๆบน stage วันพรุ่งนี้เลย
라 이브로 내일 무대 보여주세요.
그런가 봅니다.
น่าจะเป็นแบบนั้นครับ
อืมน่าตื่นเต้นมาก ฉะนั้นใครมีบัตรแล้วนะครับใครมี
기 대가 되네 요.
ticket นี้แล้ว
티켓 가지 고 있는 분들 은 진짜 무조 건 놓치 면 안 돼요.
คุณห้ามพลาดนะครับวันพรุ่งนี้ไปฟังเพลงนี้กันแบบสดๆ
내 일 라 이브로 들어야 됩니다.
บน stage นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พวกเรารู้กันนะครับ เวลาที่เดซิกเองเดินทางมาที่ประเทศไทยเนี่ย
솔로로
My Day ของเราเนี่ยจะร้องตามได้เกือบทุกเพลงเลย
마이데 분 엄청
ร้องเชียร์กระโดดกันแบบเต็มที่
어 요. 응 원도 많이 해주 고
คราวนี้มาคนเดียว
그래서 이번에 혼자 오 셨는 데
คาดหวังอะไรกับเอ่อเหล่าบรรดา My
기 대 기 대하는 게 있는
My Day ชาวไทยบ้างครับ
어, 이제 이곳에 올 때마다 느끼는 게 정말 굉장한 목소리를 가졌습니다.
ทุกครั้งที่มานะครับรู้สึกว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยเสียงดีมากๆ
อืม เอาเสียงดี เสียงดีนี่คือเสียงดัง
큰 소리 아니면 예쁜 소 리 아니 면 어떤 소리인지
หรือร้องเพลงเพราะ
크고 아름다운 소리.
ทั้งดังแล้วก็งดงามมากเสียง
โอ้ <laughs> ทั้งดังแล้วก็เสียงงดงามมากเออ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 ยังไงต่อครับเชิญ
크 고 아름 다운 소 리군 요.
이번에도 또 많이 기대해 보도록 하겠습니다.
คราวนี้ก็จะตั้งตารอเหมือนกันนะครับเสียงอันนี้
อ่าฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราจะรวมพลังกันไปเชียร์คุณยองเคที่คอนเสิร์ตครั้งนี้
그래 서 내 일 힘을 모 여가 지고 같이 응원하 겠습니다. 공연에서.
ขอบคุณครับ
อ่าเอาละครับเดี๋ยวให้อ่าคุณยองเคนะครับไหนๆพูดถึงเหล่าบรรดา My Day แล้วฝากอะไรถึงแฟนๆที่ตอนนี้กำลังดู
아까 마이데이 언급 했으니 까 언 제나 응 원해주 는
อ่าแถลงข่าวอยู่ครับเชิญได้เลยครับ
마 이데이 분 들한테 한번
어, 늘 말씀드리지만 이제 여러분들 마이데이가 있기 때문에 영케이가 존재를 하는 겁니다. 계속해서 노래할 수 있게 해주셔서 감사드리고 어, 내일도 재밌게 놀아봅시다.
ก็เป็นสิ่งที่ผมพูดเสมอเลยนะครับว่าเพราะว่ามี
ครับ
My Day ถึงมียองเคได้ขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้ผมสามารถร้องเพลงต่อไปได้ขนาดนี้พรุ่งนี้ไปสนุกด้วยกันนะครับ
อืม อือหือ อืม นี่โอ้โหปรบมือให้ยองเคหน่อยครับผม
박수 부 탁드릴게요.
นั่นคือความรู้สึกของศิลปินนะครับที่มีต่อ My Day ชาวไทยทุกๆคนนะครับแล้วพี่โด่งเชื่อว่าใครที่ดูแถลงข่าวนี้อยู่ครับคุณก็อยากจะไปมอบความสุขแล้วก็ส่งกำลังใจดีๆให้กับคุณยองเคเช่นกันนะครับ
진 심을 정말 하고 요. 이 거 오 늘 가서 공 연을 가고 싶은 것 같아요. 응원하러.
พวกเราจะคอยสนับสนุนคุณแบบตลอดเวลานะครับ
계속 응 원하 겠습니 다.
아, 감사, ขอบคุณครับ <laughs>
อ่าผมครับเอาล่ะ
이제 는
ฝากถึงพี่ๆสื่อบ้างดีกว่า
매체 분들한테도 한마디 부 탁 드릴 게요.
วันนี้สื่อมากันเยอะอยากจะบอกอะไรสื่อมวลชนชาวไทย
엄청 많 이 오셨 던데요.
네.
오 늘 하 고 싶은 말씀.
ที่น่ารักที่สุดครับผม
어, 또 이렇게 먼 길 와주셔서 너무나도 감사드리고 그리고 또 예쁜 말들로 잘 적어주시길 바라며 앞으로도 행복하시길 바라도록 하겠습니다.
ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่มากันวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าพี่ๆทุกคนจะเขียนข่าวด้วยคำที่สวยงามให้ผมเยอะๆนะครับ แล้วก็
นี่
ขอบคุณมากๆหวังว่าอนาคตทุกคนก็จะมีแต่ความสุขกันนะครับ
เชิญชวนพี่ๆสื่อไปดูคอนเสิร์ตพรุ่งนี้ได้เลยครับ
그리고 내 일 초대해 주 세요. 많이 오라고.
อ่าฮะ
많이들 와주시길 바랄게요. 예, 정말 재미있으니까요. 와서 좀 즐겁게 스트레스 좀 풀다 가시고 하셨으면 좋겠어요.
หวังว่าพรุ่งนี้จะมากันเยอะๆนะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนให้มาคลายเครียดกันนะครับที่คอนเสิร์ต
อ่าทำงานอาจจะเหนื่อยไปคลายเครียดที่คอนเสิร์ตของยองเคนะครับ
일 열 심히 하셨 으니 까 와 서 스트레스를
เออพี่พี่สื่อครับ มีใครไปบ้างครับยกมือให้กำลังใจยองเคครับไปกันหมดเลยเออ
매체 분 들은 내 일 누 가 가 요? 가시는 분 다 가시네요.
เออด้านขวาต้องไปด้วยนะ ด้านขวาไปนะ ยกมือต้องไปนะครับ
가 야 돼 요.
โอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปสนุกกันที่
내 일 공연 장에서
เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะฮอลล์ถูกต้องไหมครับ
보겠습니다.
เอาละครับ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับโซโล่คอนเสิร์ตของคุณยองเคที่พวกเราจะได้ไปสัมผัสกันในวันพรุ่งนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆ
내 일 같 이 즐 겨 볼 겁 니 다.
คนต้องตื่นเต้นแน่นอนนะครับ รวมไปถึงตัว เอ็ม ซี ด้วยผมรู้สึกตื่นเต้นไปกับคุณด้วย
엠씨분 도 되게 기대가 돼 요.
แล้วอยากจะไปร่วมสนุกไปร่วมร้องกับคุณด้วยมากๆนะ
그래서 같 이 즐기고 싶어요.
음.
ครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยภาษาไทยหน่อยได้ไหม
마지 막으로 태국어
네.
อ่าผมสอนให้ได้ไหมครับ
가르 쳐드린대요.
คำนี้พูดตามเลยนะครับ
아,예.
คุณยองเคครับคำนี้ครับ พี่ยองเค
피, 피영케
ก็เท่ซะด้วย
꽃에서 도이
ทีเนี้ย
드니
ไทยไมเดย์ก็ว้าวุ่นเลย
타마이 대고
ก็ว้าวุ่นเลย
아우
ไทยไมเดย์ก็ว้าวุ่นเลย
타마이 대고 와울레
เอ้ยแปลก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลก่อน
아, 영케 오 빠 가 너무 멋있어가지고 타이 마이데이가 혼란스럽겠네.
เออเออขออีกสักครั้งได้ไหม
한 번 더 부탁드려도 될까요?
พี่ยองเค
피영케
ก็เท่ซะด้วย
꽃에서 도이
ทีเนี้ย
드니
ไทยไมเดย์
타마이 데
ก็ว้าวุ่นเลย
고 와울레
เอ้ยปรบมือ เอาละครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ
너무 감사드립니다.
ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันได้ขอบคุณคุณยองเคมากนะครับ
그리고 내일 공 연에서 뵙겠습 니다. 오늘 너무 감 사합니 다.
นะครับสนุกสนานมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ไปเจอกันได้กับคอนเสิร์ตโซโล่เดี่ยวนะครับ ของคุณยองเคที่เราจะจัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้คุณยองเคฝากทิ้งท้ายเลยครับ
잠시 만요. 그리고 한마디 더 말씀드릴 것이 있습니다.
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดด้วยนะคะ
อืมอืม
이제 또 다음에 뵐 때는 이제 우리 데이식스랑 함께 할 겁니다.
เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเราได้เจอกันก็จะมากับ Day six แล้วนะคะ
เอ้ ย
데이식스가 이제 돌아왔으니 많은 사랑 부탁드리도록 하겠습니다.
Day six กลับมาแล้วนะคะ ฝากทุกคนมอบความรักให้เยอะๆด้วยนะคะ
ว้าวเฮ้ยนี่ spoil ก่อนได้เลยเหรอเนี่ย
미리 스포해도 되냐, 되겠냐고.
이제 모두가 <laughs> 돌아왔으니 이것은 스포가 아니지요.
ตอนนี้ไม่สปอยแล้วเพราะว่าทุกคนรู้หมดแล้วว่ากลับมาหมดแล้วด้วย
ครับ อ่าโอเค เดี๋ยวพวกเรา
알겠 습니다.
จะรอคอยให้กำลังใจนะครับ
저희가 기다릴 게요.
แล้วส่งกำลังใจดีๆ ความรู้สึกดีๆให้กับเดซิกทุกคนครับ
항상 응원하 겠습니다. 데이식스한테도.
ขอบคุณครับ
แต่ว่าครั้งเนี้ยผมขอไปเชียร์คุณที่คอนเสิร์ตโซโล่เดี่ยวก่อนนะครับ
그리고 이 번에는 데이식스 솔로 콘서 트부터 응 원하러 가겠습니다.
예.
เอาละฮะ ฉะนั้นนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้ไปเจอกันแน่นอนกับยองเคโซโล่คอนเสิร์ต
여러분 많이 많 이 오세 요.
Letter with Note in Bangkok
감사합 니다.
วันนี้ขอบคุณคุณยองเคมากครับ ผมขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินของเราด้วยคร
박수 부 탁드릴게요.
ับ เรียบร้อยนะครับในรอบแถลงข่าวในวันนี้ครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านด้วยนะครับ ให้ยองเคพักได้เลยครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ ฝากพี่ๆสื่อทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่แน่นอนครับคุณยองเคครับไปเดินดีๆนะครับระวังนะครับ เดี๋ยวถอยหลังเดี๋ยวตกบันไดนะครับ วันนี้ เอ็ม ซี ดองครับโด่งศิระลาไปแล้วนะครับ หวังว่าพรุ่งนี้เราจะได้เจอกันนะครับที่คอนเสิร์ตเดี่ยวนะครับของคุณยองเคโซโล่คอนเสิร์ตวันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านด้วยนะครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทานน้ำกินขนมก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ